แต่เพื่อนๆวันนี้โออาต้าจะไปทำขนมบราวนี่กับน้าแปรจังนะจ๊ะ เพื่อนๆอยากตามด้วยฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยนะ สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้เรามาถึงบ้านน้าแปรแล้วนะจ๊ะที่นี่คืออุปกรณ์ที่โออาจะตำบราวนี่
ทำอะไร
นี่แล้วโออาจะไอ้เพื่อนๆเองตะป้า ทราบนะแปรด้วยว่านะแปรเป็นยังไงลูก แต่จู้นักบองได้สีแดง แดง นะตะเพื่อน
เจ๊ต้องจัดไหม เอาเลยเหรอ
แล้วโออาจะมาตำแล้วไปจังเลย
แล้วก็วางปึ๊บ
แยก
ใส่6 ฟอง
1 2 6 ฟอง ใช่ไหม แล้วเราต้องมาตีแต่ตรงนั้นเพื่อนๆตีตัว แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะตาเพื่อนๆ โอ๊ย เจ๊หมดเลยเหรอตาแม่
หมดเลยค่ะ
ตรงนี้เราต้องมาตรงน้ำตาลให้มันต้องตั้งใจนะ แต่น้องว่าไม่ได้ตรงเพราะมันร้องไอ้นะแปรตรงไอ้ ตัวแป้งตรงไล่แป้งติดกันไปเลย หนึ่ง
ยัง
ว่าไข่
อ่ะบอก
จากแล้วเราก็จะตั้งตรงนะตาเปื้อนๆระวังโอก อุ๊ยอ่อมแล้วตาเปื้อนๆอ่อมมาก
เทหมดเลยค่ะ
ช่วยทำผมให้มันเข้ากัน
ตีให้มันเข้ากัน
หมดตรงรอแล้วมั้ง เราต้องไม่ลองกินเบานี้ที่น้องอาตั้มเองนะตาเพื่อนๆกับเรานะเพื่อนๆเราต้องไปกินกันว่า ตาอร่อยแค่ไหน ไหนไปดูกันไป แม่ดูพี่ไปเอาของ พี่ส่งน้องอาไปแล้วนะตาเพื่อนๆ อร่อยเจ๋งมือน้องอาอร่อยมาก ทำไมมันอร่อยแบบนี้ อร่อย อร่อยจังเลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย.